สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวทำบุญที่วัดโพรงอากาศค่ะ อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาไหว้พระมาทำบุญ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเยี่ยมชมที่วิหารพระที่มีพี่น้องประชาชนเดินทางมา ร่วมทำบุญกันตลอดเวลาทุกวันนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณทุ่งนาทางที่จะไปวัดโพธิ์อากาศเป็นทางลัดที่เราจะเดินทางไปนะครับ ช่วงนี้ติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปที่ วัดโพธิ์อากาศนะครับ ไปทำบุญไหว้พระไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ วันนี้เราจะไปอยู่ที่บริเวณสถานที่วิหารพระนะครับ
ค่ะ
ติดตามกันให้จบคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่วิหารพระกันนะครับสำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมไปนะครับสำหรับวันนี้เราก็ มาที่วัดโพธิ์อากาศอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงแรกเราก็ชมวิวทิวทัศน์ที่เป็นทุ่งนานะครับ แล้วก็ พระมหาเจดีย์โบสถ์ของ วัดโพธิ์อากาศ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางย้อนรอยถอยหลังกลับมาที่วัดโพธิ์อากาศอีกแล้วนะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้เราชอบมานะครับ มาไหว้พระมาทำบุญอะไรอะไรก็แลดูดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับ ฝากด้วยนะครับ ถูกใจและกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามให้กับอาจารย์หญิงด้วยนะครับสำหรับช่วงนี้เราก็มาที่พระมหาเจดีย์โบสถ์กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปที่วิหารพระนะครับ สำหรับคลิปนี้ติดตามกันให้จบคลิปเลยนะครับ สำหรับวัดโพธิ์อากาศนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่เป็นวัดค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็มีพระมหาเจดีย์โบสถ์นี้งดงามมากสีเหลืองทองนะครับ แล้วก็มีท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ ยืนประดิษฐานอยู่บริเวณรอบ4ทิศนะครับ ก็ทิศละ2ตน สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชม เยี่ยมชมมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ติดตามชมกันไปอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะครับ แต่ก่อนที่จะลงไปด้านล่างเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อ พุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ในโบสถ์นะครับ สำหรับช่วงนี้ อากาศเริ่มร้อนนะครับ วันนี้บรรยากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ สำหรับพระมหาเจดีย์โบสถ์นี้ก็สร้างมาเป็นเวลานานแล้วนะครับ ต้นเสาต้นขนาดใหญ่ๆก็ทั้งหมดก็มีเกือบ100ต้นนะครับ ก็ใหญ่มหึมาสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ถ้ายังไม่เคยมาก็ถ้ามีโอกาสก็ลองหาโอกาสดูสักครั้งนะครับ ลองหาโอกาสดูสักครั้งลงมาเที่ยวกันดูนะครับทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานทำบุญใช้หนี้สงฆ์ทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาที่นี่ก็ร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าโบสถ์นะครับ ก็มีรูปพระพุทธองค์ที่ยืนประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับด้านซ้ายด้านขวานะครับ วัดโพธิ์อากาศนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่ง ที่เหมาะแก่การทำบุญไหว้พระถือว่าเป็นการท่องเที่ยวไปในตัวนะครับแล้วก็มีปู่ท้าวเวสสุวรรณ ก็อยู่ที่วิหารอีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่ในโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มีหลวงพ่อพุทธโสธร เป็นองค์ประธานประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ทั้งหมด3พระองค์ด้วยกันนะครับ เรามาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่เราก็ ถือว่าช่วยกันบำรุงดูแลวัด บำรุงดูแลพระศาสนาเรานี้ให้ยืนยาวและให้สืบต่อไปโดยการที่พวกเราเข้าวัดสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำกุศลกันนะครับ เพราะว่าการทำบุญนี้ทำแล้วไม่ได้ไปไหนทำแล้วตัวพวกเรานี้แหละได้นะครับเราก็เผื่อแผ่ไปยังผู้มีคุณทั้งหลายตามแต่ที่เราจะอุทิศให้นะครับ เพราะว่าการทำบุญนี้ก็เปรียบเสมือนเป็นการต่อทุนเป็นการลงทุน เขาเรียกว่าตุนเสบียงบุญไว้นะครับ คนเราไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนนะครับวันนี้เราอาจจะพบกันวันนี้เราอาจจะเจอกันคุยกันแต่วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้เราอาจจะจากกันไปนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้มันไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนสำหรับชีวิตของคนเราเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์นัทนี่เห็นมาเยอะนะครับเห็นมาก็เลยเกิดความที่ว่า ปลงนะครับทุกวันนี้อาจารย์นัทปลงแล้วนะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา มิฉะนั้นเวลาที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก็สร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานเยอะๆนะครับ เราก็สร้างความดีให้แก่สังคมสร้างความดีให้แก่หมู่มวลญาติมิตรนะครับ สิ่งไหนที่เป็นเรื่องดีเราพยายามขยันทำไว้นะครับสิ่งไหนที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเราก็ตัดทิ้งไปเพราะว่าเวรกรรมมันมีจริงนะครับสร้างบุญทำกุศลทำแต่ความดีไว้นะครับเราก็จะได้พ้นห่างกรรม สำหรับวันนี้ เราก็พาเพื่อนๆผู้ชมเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ พระมหาเจดีย์โบสถ์สำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าองค์หลวงพ่อพุทธโสธรอีกที่หนึ่งแล้วนะครับก็ ประดิษฐานอยู่ที่ตรงกลางนะครับตรงนี้เรียกว่า พระมหาเจดีย์โบสถ์นะครับก็มีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสก็ติดตามพวกเรามาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่มาไหว้พระในวิหารมาปิดทองหลวงพ่อพุทธโสธร ที่วัดโพธิ์อากาศนี้นะครับสำหรับวัดโพธิ์อากาศนี้ก็อยู่ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับส่วนใหญ่ก็จะมีแต่พี่น้องประชาชนรู้จักกันมากเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ ก็ยังมีพี่น้องประชาชนให้ความเคารพศรัทธาก็มากันอย่างไม่ขาดสายทุกวันนะครับ สำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ต้องการทำบุญถวายสังฆทานถ้ามาที่นี่วัดโพธิ์อากาศนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่ารายการบุญทั้งหมดไม่มีถนนราคานะครับทำตามกำลังศรัทธาทั้งหมด ครับสำหรับช่วงนี้ก็เยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่ วิหารพระแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ทำบุญถวายสังฆทานนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัด และก็พร้อมทั้งทำบุญถวายสังฆทานเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับเพื่อนๆและผู้ชมได้ดูได้ชม ตรงนี้ก็เป็นชุดสังฆทานทั้งหมดนะครับ เวลาเพื่อนๆและผู้ชมมาตรงนี้ก็มาเช่าบูชาชุดสังฆทานตรงนี้ไม่มีถนนราคานะครับทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่วิหารพระนะครับ ก็มีพระพุทธรูปทุกปางที่อยู่บริเวณตรงนี้ แล้วก็มีหลวงพ่อพุทธโสธร5พี่น้องประดิษฐานอยู่ที่ บริเวณตรงนี้ แล้วก็มีพระบุรพาจารย์ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ก็เรียกว่ามาที่วัดโพธิ์อากาศนี้ทำบุญสถานที่เดียวเลยนะครับ ครบทุกอย่าง ดอกไม้ธูปเทียนทองก็มีอยู่ที่ตรงนี้นะครับ หรือว่าจะทำบุญถวายสังฆทานทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้สงฆ์ก็มีอยู่ที่ตรงนี้ ทำตามกำลังศรัทธาครับ10 บาท 20 บาท 50 บาท 100 200 ก็ทำตามศรัทธาได้เลยนะครับ เพราะว่าสถานที่วัดนี้อาจารย์หญิงและผมอาจารย์นัทจะชอบมาทำบุญที่นี่มากนะครับ เพราะว่าสงบเงียบสบายใจสถานที่ก็ร่มรื่นนะครับ แล้วก็ปิดทององค์พระเราจะปิดทององค์ไหนจะปิดแค่ไหน เราก็ปิดได้ตามใจชอบนะครับ ก็เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับ อย่างน้อยๆถูกใจแล้วฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณวัดโพธิ์อากาศแห่งนี้ เราถือว่าเรามาทำบุญร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับพระพุทธองค์ และก็พร้อมทั้งยังมีหลวงพ่อพุทธโสธรที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ก็ เรามาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาสำหรับเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ถ้าท่านยังไม่มีโอกาสมาก็ไม่เป็นไร ก็ขอให้ท่าน ตั้งจิตอธิษฐานผ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ อาจารย์หญิง ผมอาจารย์นัทก็ มาไหว้พระทำบุญที่นี่ แล้วก็พาเพื่อนๆและ ท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่นี่เพื่อเป็นพุทธบูชา วัดนี้นะครับ วัดโพธิ์อากาศนี้ก็มีมาเป็นเวลานานแล้วเกือบ100 กว่าปีเข้าไปแล้วนะครับ เก่าแก่มากพอสมควร แล้วก็มาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ก็อะไรต่างๆ ก็แลดูพัฒนาและมีความเจริญรุ่งเรืองดีขึ้นมากนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสมาก็มาเดินเที่ยวนะครับ เพราะว่าทางที่เดินเที่ยวนั้นก็มีต้นไม้เขียวชอุ่มนะครับ เป็นธรรมชาติอย่างสวยงาม ส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกกันนะครับ แล้วก็มีบ่อปลาให้อาหารปลานะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทำบุญตามวัด เราคิดว่าถ้ามาที่วัดโพรงอากาศนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เพราะว่าถนนสายมาวัดโพรงอากาศนี้ก็มี 3-4 วัดด้วยกันนะครับ วัดแรกก็วัดโพรงอากาศวัดที่2ก็ วัดยานนะครับ วัดที่3ก็วัดตะพังคีก็มีหลวงพ่อพุทธโสธรในวิหารเหมือนกันนะครับ และก็สำหรับวัดยานก็มี โบสถ์โบราณนะครับโบสถ์เก่าแก่ มีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่โบราณจริงๆก็มาเที่ยวกันนะครับเราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป สำหรับช่วงนี้ก็ ค่อนท้ายรายการแล้วนะครับ รายการพรหมวิหารสี่ ตามมาได้บุญก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชม มาได้บุญกันตามวัดนะครับเราสร้างบุญทำกุศลกันไว้เถอะนะครับไม่เสียหลายเวลาที่เรายังมีเหลืออยู่สร้างความดีทำแต่บุญสร้างแต่สิ่งดีๆนะครับให้เป็นมงคลชีวิตของพวกเรานะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์นัทก็รู้สึกว่าเสียงแตกๆนะครับเพราะว่าดื่มน้ำเย็นไปเยอะอากาศมันร้อนไม่เป็นไรเราก็จะพยายามนำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ออกสู่สายตาเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วเราก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่ ติดตามรับชมกันมาทุกคลิปทุกคลิปและกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้หมดเวลาลงแล้วก่อนจะจากไปก็ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ